ใคร
กี้เฟียมันร้องไม่ใช่บอสร้อง ป้า
7 โล 3ค่ะ
อุ้ยป้าลีแยกเสียงไม่ออกอะ
2143 ค่ะ
อะไรนะคะ อะไรนะ ให้นางหามาแบบสวยๆแซ่บๆรถสีขาว
กระโจมอกกระโจมอกพี่ก๊อฟ
ให้มันหวานๆเอาหวานๆ
จะแซ่บหรือจะหวาน
เอาหวานๆเอาหวานๆแต่อย่าเอาแบบ เสื้อแบบชุดหม้อนะมันใหญ่ไปมันดูไม่สวยเลยอันนั้นมันไม่สวยมันโค้ง ที่ไปรายการพี่ปองอ่ะ วางไปแล้ว เนี่ยนางพูดไม่ทันอะไรกันชอบวาง7 โล 3
2143ค่ะ
2143เอา1990
1990ครับ
ลูกนี้ใหญ่มากเลยค่ะจาก2143ขอแค่1990
1990รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ1990นะ
ใช่มันจะใส่อย่างนี้ไม่ได้นะ
บอสเขาบอกว่า
เขาบอกว่า ตั้งแต่มกราคมปีหน้าเขาบอกว่ามันต้องลงทะเบียนว่าใครเป็นคนขับรถคนนี้5 คนแล้วต้องมีใบขับ
ใช่ต้องมีใบขับขี่ คู่นี้สวยใช่ค่ะ1990นะแม่
1990ครับ
ตัดสูท
พี่คนนั้นใหญ่ไปพี่อะไรนะ
พี่จุ๋มครับ พี่จุ๋ม
ที่ขอป่ะพี่จุ๋มเขาขอเมื่อกี้ไป
ตัดสูทใส่กางเกงเจเจแล้วรองเท้าช้างดาวได้บอสบอก
โอ้ยเห็นแค่ข้างบนแม่
5
4
3
แต่ไม่ต้องถึงขนาดที่เขามาเมื่อกี้นะ
2
ตอนนั้นดู เวอร์วังไปนิดนึง
ผมนี่มองเห็นอนาคตเลยอะ
ไม่ไหว
บอสบอกว่าต้องตัดสูทแต่อนุญาตให้ใส่เจเจกับช้างดาวได้
6 โลครึ่ง
1919ค่ะ
6 โลครึ่ง
1919
1919 1919 6 โลครึ่งนะ1919 1700พอค่ะ
โอ้
1919เอา1700ค่ะ
1700 ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ
เหลือประมาณ 4-5 รหัสหมดแล้วนะคะ 4-5 รหัสหมดแล้ว
1700
1700พอค่ะจาก 1919ขอแค่
คน
00ครับ
1700
เสียดายคนอะ
1700จ้าพี่จ๋า 1700 ครับ
รับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นเลยแม่
มีไหมมีไหมมีไหม
1919พี่ออฟฟี่เข้านี่เลยค่ะ
ใช่บ้านนี้เลย
เหลือ 1700ค่ะ
บ้านนี้แล้วพี่ไปแจ้งเลยนะเข้าบ้านนี้นะ โอเค1700ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ2ลูกสวย
จ้า
ๆพี่รัฐครับ
พี่อะไรนะคะ
พี่รัฐ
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 สวัสดีคนดู 4,000 คนด้วยนะคะ
อ๋อเราไม่ต้องจ่ายค่านี้เพราะมันหักค่าจองไปเราไปอันนี้
5
4
100,000
2
ก็ว่าทำไมมันหายไป
โอ้ยแล้วบอสจะพาเราไปกินของริมเลรู้ป่ะนะวันที่23อ่ะ
แล้วผมต้องแต่งตัวยังไงครับ
วันที่ 23 บอสจะพาเราไปกินของริมเลรู้กันไหม
เฮ้ยแต่ละคน 5 โล ไม่ไปริมเลนะ5 โล 5 โล 8ออกรถใหม่ทีไรไปชายหาดกลับมาทีไรทรายเต็มรถทุกทีเลยทุกคันเลยนะแล้วทุกคันเลยนะ3 คันเนี่ย รถใหม่เลยกลับมาคือทรายเต็มรถตลอด
ชาบู ตายไง
อะไรนะ สนใจคือ
งั้นก็บอสจะพาไปเลี้ยงชาบูรู้ยังน่ะ
ต้องเดินห้างเลย
ใช่
เท่าไหร่นะ
จากเท่าไหร่นะ
จาก1723ค่ะ
5กิโล8นะลดยัง
สามยัง
1723เอา1500
แล้วเดี๋ยวเราจะต้องกินยา
1500ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นหนู
จาก 1723จาก1723เอา15 23ตรงกับวันอะไร
23 ตรงกับวันอะไร
1500 ครับ รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่น
ไปไหนกันดีหาที่แต่ไม่ ไปแบบชายไม่ไปหาด ฮะ
วันจันทร์
วันจันทร์คนไม่เยอะ
ไปไหนอะ
1500ค่ะ
นาโตะ
ไว้แมว
ไปหาทำไม สายเนาะ
นาโตะก็ไม่มีค่ะ
1500
เออ
ไม่ พูวิลล่าไปทำบ้าเลย
รับ พิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นจ่าพี่จ๋า
1500
1500ครับ 1500
ฉันเข็ดตั้งแต่ไปเขื่อนแล้วไปจนร้านเขาปิดแล้วขอหนึ่งลูกโอเคโอเคโอเค
เจอทีมนี้ร้านปิดเลย
ไปร้านไหนปิดร้านนั้นนะเราเนาะ
3 โล 1ค่ะ
แม่ใหม่
967 ค่ะ
3 โล 1
967
967เอาไป800
ก็ไปจะเหลาเขาก็
800 ครับ
967เอา 800 พอแม่
บอกเต็มร้าน
800จ้าหนึ่งลูก
จะหมดแล้วนะ
พี่นาครับ
พี่อะไร
ลงดูข้างในก็ได้พี่ เดี๋ยวของข้างในปังคนแถวเนี้ยซอยแค่นี้ขับกันเร็วทำไม
5
4
3
2
1
ได้รับแล้วค่ะพี่รักสั่งจากลอนดอนไปทางลำปางอร่อยมากทั้งสองลูกโอ้โห
อ๋อพี่รักพี่รักพี่รักไงที่อยู่ต่างประเทศอ่ะ
อะไร3 โล 1
967ค่ะ
3 โล 1
967ค่ะ
967เอาไป800แต่เขาเป็นคนไม่เอานะเขาเป็นคนแก่ที่ทันยุคนะป้าอารีอ่ะ
800ครับ
อย่าให้ตาที่มา
เขาอยู่เขาโพสต์อะไรได้อะไรนะ
พี่เล็กครับ
แม่กับพ่อฉันนะโพสต์ Facebook ไม่เป็นนะแชร์ได้อย่างเดียว
แต่สั่งของเป็น
แชร์แต่โพสต์ไม่โพสต์ไม่เป็นไม่อะไร
5
4
ถ่ายรูปไม่เป็นป้าอารีเซล
3
2
ฟี่เป็น
1
โพสต์เป็น แปลกเวลา
ถ่ายชายชนบ่อยมาก
นะเป็นคนที่ไม่เอา3 โล 3
แล้วดูตาเข้าใจไปจน
1023 ค่ะ
10เท่าไหร่นะ
1023
1023เอา900พอ อร่อยจริงค่ะขอบพระคุณค่ะพี่อะไรคะ
900ครับ พี่เจี๊ยบครับ พี่เจี๊ยบ
พี่เจี๊ยบไปเลยเหลืออีก1 2 3 4 5 6รหัสนะ6รหัสสุดท้ายแล้วแม่มา
ชาบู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 5
4
3
ขนาด TikTok ยังต้องยอมให้ความขยันของเราเห็นไหม
2
ใช่ แล้วเสียดายคนดูมาก
2 โล 8
883ค่ะ
883 883เอา700พอ
700ครับ
700พอค่ะ
700นะ700พี่โบครับ
จริงมันไม่ active คนมันไม่ชอบเรานั่งมันดูง่วงซึมคนก็ไม่ค่อยอยากดู มาเร็วเร็วเร็ว
แปลกเนาะ แปลกเนาะ
5
จริงมีผล
4
3
2
1
มามามา 3 โล 1
967ค่ะ
967เอา800เหมือนเดิม
800ครับโอ้โห
967เอา800มา
800ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ
800จ้า
พี่ TVP เหรอครับ
พี่อะไรอ่ะ แล้วก็ปักซะชื่อยากเชียว
เอาพี่เงาะแล้วกันครับ
พี่ลา
พี่เงาะ
ผมรบกวนให้พี่เงาะนะ
พี่เงาะมา
พี่เงาะใหม่นะพี่เงาะใหม่ครับพี่เงาะ5
4
3
เหลือ5ลูกสุดท้าย5รหัสสุดท้ายค่ะ
2 จะหมดแล้วเด้อ
5รหัสสุดท้าย3 โล 4
1051ค่ะ
1051เอา900
ฮะ900ครับ
1051เอา900
พี่จูนครับ
พี่อะไรนะคะ
พี่จูน
พี่จูนป้าย
ใครนะ
ขายเอาค่าแรงคืนเฉยๆหรอก
นี่
5
4
3
2
1
มา อะไรนะ เพพอ เจอที่เหลือคนเนาะ2 กิโล 9
911
911เอา800
800ครับ
911เอา800พอค่ะ
800รับพิมพ์รับความชื่อเล่นพี่อ้อมครับ
พี่อ้อมกราบขอบพระคุณค่ะ
พี่อ้อมพี่อ้อม
พี่อ้อมกราบขอบพระคุณค่ะ
5
4
3
2
1เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกเย็นนี้
3 โล 3
1023ค่ะ
1023เอา900
900ครับ รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่น900นะ
900ค่ะ
พี่พลีมครับ
พี่พีมค่ะ
จะยืนขายแหลมชุ่มดิ
5
ไป
4
3
2
1โบะเข้าหา
3 โลพอดี
939ค่ะ
939 939เอา800
800ครับ
แล้วรับมาเป็นแถวเลยอะ
พี่ลาครับ
รับกันมาแบบ
ไป
5
4
3
2
1
ลูกสุดท้าย
ลูกสุดท้ายจ้า
ลูกสุดท้าย3 โลค่ะ
939ค่ะ
939เอา800ค่ะ
800พี่นิ่มครับ
หมดแล้วจ้าแม่หมดแล้วนะเดี๋ยวค่อยเจอกันนะค่ำๆเนาะถ้ามีนะลุ้นก่อนนะแม่มันหมดอ่ะ มีเดี๋ยวค่ำๆนะแม่นะ
4
3
ค่ำๆเราเจอกันนะโอเคไหมคะมันหมดนะแม่เนาะขอบคุณค่ะและอย่าลืมเข้าบ้านด้วยนะคะใครที่ได้ยัง่มีอีกหลายรหัสเลยที่ยังไม่เข้าบ้าน
2 ขอบคุณครับ ใช
รีบเข้าบ้านนะคะแล้วก็เดี๋ยวเผื่อมีหลุดเดี๋ยวเผื่อมีหลุดแม่ใครอยากได้นะคะเดี๋ยวเผื่อมีหลุด
รบกวนด้วยนะ
เข้าบ้านไว้ก่อนเลยเข้าบ้านรอได้เลย
เข้าบ้านรอเลยจ้า
แล้วพิมพ์ว่าสนใจ
จองหลุด
จองหลุดจองหลุดไว้พิมพ์ว่าจองหลุดนะแม่นะเข้าบ้านแล้วพิมพ์ว่าจ่องหลุดนะเดี๋ยวมีหลุดเผื่อบางท่านไม่ยอมเข้าหรือเข้าไม่เป็นไม่ถูกนะพิมพ์ว่าจองหลุดไว้นะเพราะแอบเห็นอยู่มีอยู่
ใช
2-3 บ้าน 2-3 บ้านนะจองหลุด จองหลุดจองหลุดนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะ
ลูกค้าเย็นนี้อย่าลืมนะครับเจอกันนะเจอกันนะจ๊ะ
ไป
เดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวคุณหนูรีบตาม
แป๊บหนึ่งนะคะสวัสดี4,000ติดตามช่องไว้ให้หนูด้วยขอบคุณค่ะแล้วก็มาอยู่กันซะจนแบบท้ายไลฟ์อะแม่เอ้ย
ไลฟ์ประมาณกี่โมงครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
ประมาณ 2 ทุ่มค่ะแม่ และเราดูทุเรียนเข้าด้วยว่าเข้าประมาณกี่โมงทุเรียนเข้ากี่โมง ทุเรียนเข้าทุ่มหนึ่งก็ประมาณ 2 ทุ่มค่ะไลฟ์ค่ะแม่ 2 ทุ่มเจอกันจ้ะ ใครไม่มาหนู ไม่ต้องงั้นให้เขาไปจองอ่ะแค่นี้นะ โอเคแค่นี้ขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ